Damn, I love the way she clap
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับให้ย่อตัวลงก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เอามือขวาลงพร้อมกับเด้งเป้านะครับที่หนึ่งสลับซ้ายต่อเลยครับสองและแขนขวามาต่อเลยสามและสลับซ้ายครับสี่จากนั้นครับทุบอกนะฮะที่ห้ายืดหกนะครับ จากนั้นก้าวขาซ้ายศอกขวาต่อเลยที่เจ็ดและรวบแปด นะครับ จากนั้นเอามือขวานะครับปาดด้านหน้าที่หนึ่ง และเป็นจังหวะตบมือต่อเลยครับซ้ายฮะฮะปัด ต่อย อก เก็บ ว่าง และฟรีเจ็ดแปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนับจังหวะเร็วขึ้นนะฮะและลองเต้นพร้อมกันดูนะครับมานะฮะเตรียมพร้อมครับห้า หก เจ็ด แปดขวาหนึ่งซ้ายสองแขนขวาสามซ้ายสี่ระเบิดห้า หกสองเจ็ดรวบแปดปาดหนึ่งตบ ปัด ต่อย อก เก็บ วางและฟรี เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะฮะให้เห็นทางด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับ มือขวามาเลยเฮ้หนึ่งสองแขนสามสี่ทุบห้า หกสองเจ็ดแปดวาดหนึ่ง ตบมือและปัดและต่อยอก เก็บวาง และฟรี เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงแรกนะฮะดูเหมือนจะเต้นตามจังหวะเพลงใช่ไหมครับแต่ว่าช่วงที่สองนะฮะเราจะเต้นตามจังหวะเสียง ตบมือนะครับซึ่งต้องอาศัยการฟังเพลงสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับใครนะครับที่ยังเต้นไม่ได้นะฮะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมและถ้าหากใครนะฮะอยากให้ผมสอนเต้นเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย